าวนาว่าชัยยังจงชนะเหล่าหมู่มารแคล้วคลาดจากภัยพานให้สุขสันต์ทั้งกายใจ แสงเทียนที่เวียนวนจงช่วยดลพ้นโพยภัยอย่ามีอันตรายมากรำไกลไกลหมู่มา แว่นเทียนมีทั้งหมดสามแว่นภาวนาว่าชัยยะชัยยะนะจ๊ะ เวียนแค่แถวหน้านะคะเวียนแค่แถวด้านหน้านะคะ ปาโศกและโรคภัยสุขกายใจได้ดังฝัน ผลบุญหนุนนำกันจงสุขสันต์กันทุกคน บวชนาคจงมากทรัพย์คณะนับรับกุศล โชคช่วยให้รวยล้นไม่ขัดสนทั้งเงินทอง หน้าขันหน้าเข้าไปสีพนมมือไว้นะจ๊ะ เวียนอย่างนี้นะแม่นะ แล้วก็ปัดควันเทียน พิธีมีมงคลจงช่วยดลให้พี่น้องสมหวังดังใจปองคนยกย่องจงศรัทธา กุศลจงดลให้สุขกายใจไร้โรคา เงินทองไหลเทมาบุญรักษาพาคุ้มภัย ชัยยะชัยยะสามแว่นสามรอบเวียนจากซ้ายไปขวาส่งให้คนซ้ายมือจ้ะ เดี๋ยวเวียนตามอาจารย์นะแม่นะ ขอบคุณท่านเจ้าภาพแสนซึ้งซาบในน้ำใจ มีงานครั้งคราใด ติดต่อไว้ จะได้มา อนุรักษ์ฝากเอาไว้ศีลของไทยให้รักษา โบราณแต่นานมาคงคุณค่า อย่าละเลย ผ้าเหลืองดังเครื่องหนุนและทดแทนคุณบุญมาเกยเป็นชายไม่ละลายจะเปรียบปรายพันนา ผนวดได้บวชเรียนจงภาคเพียรเร่งศึกษา มีศีลธรรมอันล้ำ ข้าศึกออกมาพาชื่นใจ บวชก่อนค่อยอ่อนเบียดไม่สอดเสียดให้เสียหายน่าฟังตั้งใจไว้ ศึกเมื่อไรใครแต่งงานทดแทนคุณมารดาเสียก่อนหน้าค่อยว่ากันแน่ แฟนนาครักมานานศึกมาพลันลัน วิวา ขอบคุณท่านเจ้าภาพแสนซึ้งซาบในน้ำใจ มีงานครั้งคราใด ติดต่อไว้ จะได้มา อนุรักษ์ฝากเอาไว้ศีลของไทยให้รักษา โบราณแต่นานมาคงคุณค่า อย่าละเลย ผ้าเหลืองดังเครื่องหนุนและทดแทนคุณบุญมาเกย เป็นชายไม่ละลายจะเปรียบเปรยพันนา ผนวดได้บวชเรียนจงภาคเพียรเร่งศึกษา มีศีลธรรมอันล้ำค่าศึกออกมาพาชื่นใจ เข้าสู่รอบที่สองภาวนาว่าชัยยะชัยยะ บวชก่อนค่อยอ้อนเบียดไม่สอดเสียดให้เสียหาย น่าฟังตั้งใจไว้ ศึกเมื่อไรใครแต่งงานทดแทนคุณมารดาเสียก่อนหน้าค่อยว่ากันแน่แฟนนาครักมานานศึกมาพลันลัน วิวา
เอาเดี๋ยวตรงนี้ เดี๋ยวเรามาแกะบายศรีกันซะเนาะเอ
ค่ะ
ออ่ะ แกะ น้ำเป็น นาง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  เป็นบายสี ในชั้นนั้นต้นช่างงามเลิศล้น งามโสภาบวรนะสักครั้งกันไปด้วยมายุลาลันดูงามสง่า ช่างโสพลเอาช่างประดิษฐ์ เอาคิดนำประดับนันแซมนั้นสลับเนี่ยเป็นซอยโซนเนื้อกูดันดวงพวงจงกล เอาดังนั้นจะหล่นหล่นลงเลียงลาย
ที่สองรองชั้นตน งามนักสกล มณีชายทั้งแก้วกรองทองประภัยเลิศวิไล ดังจะลอยเป็นสีรุ้งดังนะจะรวง สลับดวงพวงกระยาย้อยมังกรคู่ ว่าผู้ห้อยโพดว่าเพ่นพลอย ตามนาที เหนียวกระวัดนวรัตเครือวัน แนบประสาน สลับสีพลองลองสายชน ดนนาทีแหวกว่ายคีรี รีบมา
โอชันที่สามก็แลดูงามระยับรายทองแล้วก็ไปประดับเนี่ยเหมือนเครือวันละแก้วแหวนเงินทองก็ล้วนแต่ของสำคัญและจะแก่เป็นชั้นนางมโนรา เจตนงทั้งเองเองเอ้ยนะทั้งเอง ทั้งเจตพนงทรงปรีข้างหอกฟ้อนมาในกลาง พระเมฆามารดาสั่งนะไม่ให้เจ้าจากเมืองฟ้าหอกนี่แม่มาพบผ่านภัย
ว่าฉันสามได้งามระยับต่อไปแน่ก็กลับมาชมฉันเสียช่างจับช่างหยิบเอาไว้พอดิบนะพอดีช่างหน้าโยนยีเจ้าหน้าเมื่อใครได้โยน
ก็ฉันที่ห้าแลดูพอเหมาะโอมีสีช่างรอมันบนในสวรรค์ก็แลดูดอกไม้นี่ก็ลายอย่างนะจะแกะเป็นรางพระราหูอมจันทร์แลดูเมฆหมอกโนกำลังจะมืดพระจันทร์ประเดี๋ยวก็ยืดนี่ลาหูประเดี๋ยวก็ยำ แลดูท้อฟ้าคำว่าเวลาจวนค่ำวงเดือนประดับก็ดำดำดำเป็นสีแดงเอาดูรวดลายคล้ายกระต่ายชมจันทร์ฝีมือของท่านควรนำมาแถลงสวยรำงามดีนี่บายสีจัดแจงก็มาช่างตบช่างแต่งเอาเสียจนพอตา
คุณพ่อถือไว้ก่อนนะจ๊ะพ่อถือไว้ก่อนนะ
เวียนเทียนครบสามรอบนะครับตามระบอบพิธีกรรมเดี๋ยวตอนนี้เราจะได้ดับเทียนชัยพิธีก็จะได้เสร็จลงนะครับคนละเพลงนะพวกเรา เอ๊ะจะได้ลากันเนาะดึกแล้ว โอ้ยไม่ดึกดอก จากซ้ายไปขวานะแม่นาคนั่งก่อนลุกเดี๋ยวเขาเขาลำวงให้เราลุกสมโพธิให้เรา แม่จ๋าลำวงให้ลูกชายหน่อยสมโพธิลูกชายหน่อย เฮ้ยเฮ้ย อาสมโพธิหลานหน่อยจ้ะ ไปไหมแจ่มจันทร์ไปเที่ยวสุพรรณบ้านพี่ เมืองสุพรรณบุรีมีของดีมานาน เพลงอีแซวหนุ่มสาวหอดูดาวบรรหารเจดีย์งามล้ำของโบราณโบราณเขามีงานทุกปี เชิญยอดหญิงอเมซิงสุพรรณบุรี ไปคุณแผนทั่วทุกแดนกระชอน ตั้งนานละสอนเจ้าคุณช้างสุวรรณี คนละแถมยังหัวดาว อันละตะพานเศรษฐีทะเลเล่นทองแย่งวันทองคนดีคู่ชีวีคุณแพ้ เรื่องเราข่าวเป็นตำนานและลำลือทั่วแดน ไปไหมแจ่มจันทร์และไปเที่ยวสุพรรณยามค่ำสวรรค์ต่ำต่ำดูไทยทรงดำละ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 ลำละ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  บุรคำมักวางตะละละละ แค่ละเล่นเตเล่นตะละละละ หนุ่มสาวสวยมาล้อมวงลำแคนเลี้ยงเล่าแบนเล่าสี เมืองสุพรรณเขาเนี่ยการบรรหารบุรี เฮ้ยเฮ้ย อารำวงสมโภชพิธีแสดงว่าเสร็จแล้วนะครับ ขอให้เจ้านาคโชคดีการรำวงเป็นการอวยพร
เห็นโบแดงแสลงในใจเห็นยามไหนละใจหายยามนั้น เขาซื้อให้เรา เมื่อวานสงกรานต์ อีกไม่นานเขานั้นไปซื้อให้อีกคน โบผูกผมละเหมือนปมผูกใจ อยากผูกคอตายวันละหลายสิบหน ประชดใจคนเนี่ยอยากตายให้พ้นได้โบผูกผมละคืนคมเหลือเกิน
เฮ้ยเฮ้ย ให้จะ ยังไงจ๊ะ
ตายซะให้รู้แล้วรู้รอด
เฮ้ย
ตายซะให้รู้แล้วรู้รอดเขาจะไปกอดกับใครก็เชิญไปเลยเฮ้ยไปเลยเฮ้ย
ไปสิ เฮ้ยจ้ะ ยัง
ไปเลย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 เฮ้ยไปเลยเอ้าไปเลยไปเลยไปเลยต่างคนต่างเดิน
แน่
แล้วอย่าอยู่เทินกลับมาหาไม่อาแคนรอไปเลยเฮ้ยไปเลยเอ้าไปเลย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 เฮ้ยไปเลยเอ้าไปเลยไปเลยไปเลยนะรีบไปให้ไกล ผู้ชายชีกอ เห็นโบแดงแสลงในใจอยากแช่งให้ตายโดยไพ่มาวอ เอาวอผูกผม ไอโยนทิ้งลงท่อ จบกันแล้วเนาะไม่ขอพบคนหลอกลวง โบสีแดงเป็นสีแห่งช้ำจะขอจดจำทำฉันน้ำตารวง ชีวิตติดบ่วงไม่มีช่อช่วง ชอกช้ำเพราะคำคนละอกสนเพราะโบ เอาตายซะให้รู้แล้วรอดเฮ้ยเอาตายซะให้รู้แล้วรอดเขาจะไปกอดกับใครก็เชิญไปเลยเฮ้ยไปเลยเอ้าไปเลยไปเลยไปเลยเฮ้ยไปเลยเอ้าไปเลยเอ้าไปเลยไปเลยไปเลยละต่างคนต่างเดิน
เฮ้ยเฮ้ย
แล้วอย่าอยู่เทินกลับมาหา ไม่อาแคนรอไปเลยไปเลย ไปเลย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 เฮ้ยไปเลยเอ้าไปเลยไปเลยไปเลยนะรีบไปให้ไกลผู้ชายจีโก
เฮ้ยเฮ้ย ส่งบทเพลงสุดท้ายให้กับแม่ครัวจ้า ขอเสียงแม่ครัวหน่อยเร็ว โอกาสหน้าพบกันใหม่นะจ้าขอบคุณพ่อกฤษน้ำใจดีขอบคุณพี่โชติกานะฮะ ที่ติดต่อพวกเราทีมงานมาวันนี้ แม่ครัวคนดีเย็นนี้จะแกงอะไร บอกหน่อยได้ไหมพี่นี้จะไปกินด้วย แกงมะละกอขอพี่กินสักถ้วยได้กินข้าวสวยน้องสักจานคงดี แม่ครัวสาวจ้าอย่าหาว่าพี่เสกสรร บ้านอยู่ไกลกันมองเห็นทุกวันทุกวี ในครัวน้องนั้นตรงบ้านพี่อยู่มองคนดีตั้งเกือบปีแล้วนะ มือน้อยๆน้องก็รอยกระริบมือซ้ายส่งมามือขวาวางถ้าได้น้องขานมาเป็นแม่บ้านหนึ่งนางฟ้าแม่แจ้งจางฟ้าไม่ตื่นไม่ทารายมันแม่ครัวคนดี เย็นนี้น่าจะแกงอะไรจ๊ะ เราจะกินกับใครมีไหมนะเพื่อนที่นั่น แกงว่าน้องรถมันคงเข้าคันได้กินร่วมกันพี่คงนอนฝันถึงแกง หมูหันจะหมดตัวแล้วเนอะ ให้หลังหน่อยเดียวเบียร์จะหมดถังอีกแล้ว ป๋าเปียกว่าไง เบียร์สดๆสักหยอกไหม ห่อไปกินสุพรรณ มือน้อยๆน้องก็รอยกระริบมือซ้ายหยิบส่งมามือขวาวางถ้าได้น้องขานมาเป็นแม่บ้านหนึ่งนางฟ้าไม่แจ้งจางป่าไม่ตื่นไปทางไรมันแม่ครัวคนดี เย็นนี้จะแกงอะไรฮะนะฮะนะ จะกินกับใคร มีไหมและเพื่อนที่นั่น แกงนวลนงรสมันคงเข้าคัน ได้กินรวมกันพี่คงนอนฝันถึงแกงขอให้นางรำขอให้ทุกท่านที่มารำเพื่อเป็นการสมโภชนะ ลงพิธีทำขวัญเป็นการส่งสัญลักษณ์ว่าบัดนี้พิธีทำขวัญสำเร็จแล้ว
สาธุ
จบแล้ว
จบแล้ว
ลากันนะจ๊ะ
ลาแล้วจ้า
หมดเวลาหมดเวลา อ่ะขอบพระคุณนะครับ พ่อกฤษขอบพระคุณนะครับคุณแม่โชติกาสังขจันทร์ขออภัยที่อ่านนามสกุลผิดสังขจันทร์นะครับ
ครับ
เออโอกาสหน้าพบกันจ้า ก่อนจะลาเข็มนาฬิกากำหนด
บ๊ายบายบ๊ายบาย
จำต้องอดลดเวลาลง
บ๊ายบายบ๊ายบา
เอาหมดเวลา จำละต้องลาน้องพี่ โอกาสหน้าถ้ามีประเดี๋ยวมีละโอกาสพบกันเฮเฮ ลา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  ลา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  ให้เจ้าภาพจงเจริญ
จงเจริญจงเจริญ
คิดเงินให้ได้เงิน
คิดเงินให้ได้เงิน
คิดทองให้ได้ทอง
คิดทองให้ได้ทอง
ขอให้ทุกท่านจงเจริญขอให้ร่ำรวยคิดถึงสิ่งใดสมปรารถนาขอบพระคุณในเมตตาที่ทุกท่านมีให้กับผมและทีมงานทั้งธีรเดชธนวัฒน์และน้องจันจิราราชครูพร้อมพระตีปีพาทร่วมกันบรรเลงในวันนี้ฝากไว้ด้วยนะฮะจะมีงานบุญงานบวชอะไรติดต่อพวกเราและทีมงานหรือจะเรียกใช้รถแห่เบสบอลจากหนองบัวติดต่อกันได้ในราคาเป็นกันเองครับ
ครับสวัสดีครับ
รวยๆทุกคนครับสวัสดีจ้า